ทุกการเดินทางก็คงจะต้องมีเป้าหมายของมัน และในวิดีโอนี้เราจะพาเพื่อนๆไปถึงยังเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ และมันเป็นเหมือนสิ่งที่ทำให้เกิดการเดินทางในทริปนี้ขึ้น แต่เอาจริงๆ เป้าหมายในทริปนี้กลับเป็นเหมือนแค่ข้ออ้างนะ ที่ทำให้เราได้เจอเรื่องราวต่างๆ ได้เจอผู้คนและก็เรื่องเล่าอีกมากมาย ก็ต้องขอบคุณมันนะ เอาเป็นว่าไปถึงเป้าหมายที่ทำให้เกิดทริปนี้ด้วยกันในสบายดีตอนที่สี่
เย้สวัสดีเช้าวันที่เจ็ดแล้วนะครับเพื่อนๆที่เจ็ดใน ประเทศลาวแล้วนะครับก็เช้านี้เราอยู่ที่หลวงพระบางนะครับตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงครึ่งนะเราเนี่ยเหมารถนะครับเหมารถเพื่อไปยังหนองเขียวกันนะครับก็เดี๋ยวไว้ถึงที่พักแล้วจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมเราถึงเหมารถไปหนองเขียวนะซึ่งมันมีราคาสูงมากนะสำหรับเรามันสูงมากๆเลยนะครับแต่ว่า เป้าหมายหลักของเราในทริปนี้ที่มาลาวนี่ก็คือจุดชมวิวผาแดงก็คือบนหนองเขียวนั่นเองนะครับก็เลยยอมนะครับเพื่อที่จะ ได้ไปถึงที่นั่นนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวรอรถตู้มานะครับเดี๋ยวเราไปหนองเขียวกันครับไป นี่คุณลุงมาแล้วคุณลุงที่ติดต่อรถให้เรานะครับแล้วก็ที่พาเราแว้นตุ๊กๆเมื่อวาน พี่ไอ้สุกใช่ปะ
บ่แม่นคนนั้นมันรถมันรถมันไปบ่ได้
อ๋ออันนี้คนหนึ่งเนาะโอ้คันใหญ่มากนะครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
กระเป๋าขอบคุณครับลุงขอบใจไอ้
ไปไป
แค่นั้นแหละ ครับขึ้นเลยนะ
ไปเลย
ไปขอบใจครับลุงสวัสดีครับเดี๋ยวผมนั่งหน้าพี่เขาก็ได้แมน
เออนั่งนั่งได้ก็ได้ นั่งรถ นั่ง
เอาลุงไปด้วย
ไปครับไปลงอยู่หัน
อ๋อสบายดีเจ้า โอเค อันนี้อาชื่อยังเจ้า
ชื่อบุญครับ
ฮะ
ชื่อบุญ
บูดู
บุญบุญบุญ
บุญบุญ
บุญบุญอะไรอ่ะ
บุญเฉยๆนะ
ไอ้บุญนะ
จ้ะ
โอเคจ้าพี่บุญนะครับไป เดี๋ยวไปส่งคุณลุงก่อนใช่ไหมครับ
จ้ะ
อันนี้พี่อยู่กับผมสองวันแมนบอก
ไม่ละวันนี้กับวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้แมน ตอนนี้เราก็มา กินกาแฟนะครับแล้วก็มากินมื้อเช้ากันนะครับที่ร้านเลอมาริตันคาเฟ่นะครับก็ในหลวงพระบางนี่แหละนะครับก็เมื่อกี้ขึ้นรถเก็บของแล้วก็ให้พี่เขา พาวนมา หาอะไรกินก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะได้ออกเดินทางยาวๆไปเลยนะเพราะว่าไปหนองเขียวเนี่ยใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงเลยนะ เราก็น่าจะถึงประมาณบ่ายๆนะครับที่นี่ก็ร้านน่ารักดีนะเป็นไม้ๆแล้วก็มีเขาน่าจะเด่นเรื่องครัวซองแล้วก็ขนมปังนะครับซึ่งดูจากตู้แล้วดูจากชื่อร้านแล้วเนี่ยน่าจะอร่อยนะครับแล้วเดี๋ยวก็เมื่อกี้ก็สั่งครัวซองมาแล้วเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ โอ้สวยมาก โอ้ นี่เราก็ขับรถมาได้สักเกือบเกือบชั่วโมงแล้วนะ เรามาเจอกับสะพานข้ามแม่น้ำอูนะครับ ที่วิวเนี่ย สวยมาก ดูดิ โอ้วิวสวยมาก ไป เดี๋ยวมาถ่ายรูปเล่นๆกันครับโอ้ยน่ากลัวอยู่นะ <laughs> ไปต่อกันครับ อันนี้พี่บุญอยู่หลวงพระบางมานานนะครับ
นานแล้วครับ
อืม คือเป็นคนที่นี่เลยป่ะพี่
ใช่เลย
อ๋อ คนหลวงพระบางเลย
ใช่
หนองเขียวนี่เป็นภาคเหนือของลาวป่ะพี่ เป็นเหนือยัง หรือว่าอยู่ภาค
เหนือเหนือครับเป็นเหนือเหนือแล้วครับ
เหนือแล้วใช่ไหมครับ
อ่ามันจะขึ้นกับอ่าจังหวัดอ่าหลวงพระบางครับ
อ๋อ เป็นอำเภอเหรอพี่
พระอำเภอ
อำเภอของหลวงพระบาง
ใช่เขาจะเรียกเมืองงอยหนองเขียวครับ
อืม ก็คือเป็นเป็นจังหวัดย่อยของ อ๋อ เป็นอำเภอย่อยของหลวงพระบางอีกทีนึง
ใช่ใช่ใช่
งั้นก็เขตหลวงพระบางก็กว้างมากเลยนะ
กว้างเลยครับ
อืม ก็ถ้าใคร จะเหมารถมาหนองเขียวเนี่ย มากับพี่บุญได้เลยเนาะ
ได้ได้
<laughs> ก็เดี๋ยวไว้ทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับ ตอนนี้เราก็เลยครึ่งทางมาแล้วนะครับ แวะกินข้าวกันนะ นี่ก็ กินข้าวร้านข้างทางนะครับ เป็นร้านข้าวแกงนะ เมื่อกี้ก็สั่งเป็น ไข่พะโล้กับต้มไก่ไปนะครับ นี่เมื่อกี้เขาบอกว่าอันนี้เป็นต้มกบ อันนี้ต้มอะไรแล้วไม่รู้จำไม่ได้ อันนี้เป็นแลน อันนี้เป็นอะไรแล้วไม่รู้จำไม่ได้น่าจะหมูป่านะ เดี๋ยวไปได้กินข้าวแล้วก็ เดินทางต่อกันครับ อยู่แล้วตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงกว่าแล้วนะ ได้ ได้มาแล้ว อ่ากินข้าวกัน ไข่พะโล้ ต้มไก่อร่อยจัง <laughs> ใกล้จะถึงหนองเขียวแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้เจอ วิวข้างทางนี่สวยมากๆเลยนะดูดิ นี่แหละที่ทำให้เรามาหนองเขียวนะครับ เพราะวิวภูเขานี่นะฮะ สวยมาก โอ้สวยเกินไป โอเค ชมวิวเสร็จแล้วถ่ายรูปแล้วด้วยเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ดูนะไป มุ่งหน้าสู่หนองเขียวครับ ไม่ถึงสักที <laughs>
เดี๋ยวขอเล่าให้เพื่อนๆฟังนิดนึงนะครับว่าทำไมเราถึงเหมารถมาหนองเขียวในครั้งนี้นะครับ ซึ่งที่เราหาข้อมูลมานะครับ การเดินทางจากหลวงพระบางมาหนองเขียวเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด สาม วิธี นั่นก็คือ หนึ่ง เช่ามอเตอร์ไซค์นะครับ ขับมาจากหลวงพระบาง แล้วก็มาถึงหนองเขียวนะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ลุยๆหน่อยนะ แล้วก็มันประหยัดมากๆนะครับ ซึ่งวิวข้างทางเนี่ยสวย แล้วก็ถนนเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ ขับไม่ยากนะ จริงๆเราจะตั้งใจจะเช่ารถมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราไม่มีพาสปอร์ตทำให้เราเนี่ยเช่ามอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะครับ วิธีที่สองก็คือนั่งรถประจำทางนะครับ ซึ่งรถเนี่ยจะออกตอน เก้าโมงเช้าที่หลวงพระบาง แล้วก็ขากลับเนี่ยก็จะออก เก้าโมงเช้าที่หนองเขียวนะครับ แต่เราเนี่ยก็ว่าเราจะลงจากจุดชมวิวไม่ทันนั่นเองนะครับ เราก็เลยเลือกที่จะเหมารถมานะครับ วิธีที่สามก็คือวิธีเหมารถมานะครับ ซึ่งมันจะมีราคาที่สูงหน่อยนะครับ วันที่เราไปเนี่ยมันราคา สอง ล้านกีบนะครับ ก็ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทเลยนะ แต่มันนั่งได้หลายคนนะครับ เราว่าใครที่อยาก private เที่ยวสบายๆ ชิลๆนะครับ มากับเพื่อนเป็นกลุ่มหลายๆคนนะครับ เราว่ามันคุ้มมากๆเลยนะ เพราะว่าเราได้เช่ารถสองวันหนึ่งคืนพร้อมคนขับนะครับ ซึ่งเราจะไปที่ไหนก็ได้ในหลวงพระบาง แล้วก็หนองเขียวนั่นเองนะครับ
นี่เรากำลังข้ามสะพานหนองเขียว อย่าให้ดูวิวดีกว่า ดูดูวิวดิ สวยมาก
ใช่
อ้าวไม่เห็นว่ะ ดูครับทุกคน นี่วิวสะพาน โคตรสวย ว้าวกำลังไปดูห้องพักนะครับ อยู่ใกล้จุดชมวิว อยู่ใกล้สะพาน อยู่ใกล้ทุกอย่างนะครับ ไป มืดจัง ห้องละ แสนสอง นะครับ กีบนะครับ อืม นี่ห้องเท่าไหร่ไอ้ โอ้ ได้นะ ห้องนี้ก็ได้ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ห้องพักแล้วนะครับ ก็พักที่นี่แหละ ภูริศักดิ์นะครับ ก็อยู่ใกล้กับสะพาน อยู่ใกล้กับผาชมนางนะครับ จุดชมวิว แล้วก็อยู่ใกล้กับผาแดงด้วยนะ ก็แสดงว่าเราเนี่ยเดินไปได้หมดทุกที่ที่เราอยากไปนะครับ อ้าว วิวอลังการมากนะครับ ที่นี่แบบ ตลอดทางนี้ก็สวยแล้วนะ พอมาใกล้ถึงเนี่ย โอ้โห สวยมากเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราก็ เก็บของเข้าห้องกันแล้วเดี๋ยว สักช่วงบ่ายสามกว่าๆนี้ให้มัน เย็นอีกนิดนึงนะครับ แล้วเราออกมาเดินเล่นกันนะ ตอนนี้ก็ฝนเหมือนจะตกด้วยนะ ถ้าฝนตกแล้วก็ตอนเย็นมันหยุดเนี่ย ข้างบนน่าจะมีหมอกสวยมากเลย มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็ ไปขนของเข้าห้องพักกันก่อนนะครับ เจ้าเดี๋ยวเราก็โอกาสติ โอเค เดี๋ยวเราก็ นั่งพักนอนพักกิ้งพักกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็ สักกินเย็นเนี่ยเดี๋ยวค่อยออกไปเดินเล่นหมู่บ้านแล้วก็ไปเดินชมหมู่บ้านแล้วก็ขึ้นจุดชมวิว กันนะครับไป มาอยู่บนสะพาน ที่เมืองหนองเขียวนะครับ วิว สวยมาก สวยเกินไป สวยสุดๆไปเลย นี่ภูเขาลูกหนึ่งเพื่อนๆเห็นไหม เขาหนึ่งลูก ข้างหลังเราภูเขาอีกหนึ่งลูก แล้วก็ข้างหน้าเรานะฮะก็จะมีภูเขาอีกหนึ่งลูกโอ้โห สวยมาก เอาว่าแค่จุดตรงสะพานนี้นะ ก็คุ้มกับการนั่งรถสามชั่วโมงแล้วนะ สวยมากๆเลยนะ เหมือนเป็นแบบเมืองที่อยู่ กลางภูเขานะมีภูเขาล้อมรอบ ตรงนั้นก็มีเรือคาราโอเกะด้วย โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นผาชมนางกันนะผาชมนางเนี่ยจุดขึ้นก็อยู่ตรงนี้นะใกล้ที่พักเลยนะแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปประมาณตรงนั้นนะข้างบนนะครับมีจุดชมวิวอยู่นะแล้วเดี๋ยวชมวิวเสร็จแล้วน่าจะ ลงมาเก็บถ่ายรูปสะพานอีกรอบหนึ่งตอนเย็นๆนะครับ ไปถามว่า Are you okay? เหนื่อยยิบเอง ดูทางดิทุกคน เหนื่อย มาถึงแล้ว สวยมาก มาถึงแล้ว ยอดผาชมนางนะครับ ใช้เวลาไปประมาณ เกือบเกือบสามสิบนาทีนะ เหนื่อยมากตอนนี้ก็จะสี่โมงครึ่งแล้ว วิวโคตรสวยเลยดิ สวยมาก ก็เดี๋ยวจะพาไปเดินชมฝั่งนู้นนะก็จะเป็นจุดชมวิวเหมือนกัน อันนี้ก็เดินขึ้นมาปุ๊บก็จะเจอวิวนี้เลยอลังการมาก ข้างล่างจะเป็นวิวหมู่บ้านหนองเขียวนะครับสวยมากเลยแต่ขอ นั่งพักเหนื่อยก่อน ตอนนี้เราก็ เดินขึ้นมาจากจุดเมื่อกี้อีกหน่อยนะ แต่เจอกระท่อม แล้วก็ ไว้ไว้ แล้วก็เราเจอ น้อง ที่เป็นคนลาวนะครับ ชื่อน้องภูนะ มาเป็นแบบเฉพาะกิจแล้วก็เป็นตากล้องให้ด้วย ไปถึงกระท่อมของเราแล้ว อ้าวไม่มีคนเลยเหรอ นี่น้องภูนะครับ เย
สวัสดี้ครับสบายดี
สวัสดีครับ ฮ่าเหนื่อย โอ้สวยนี่ตรงนี้นะ
ได้มันจะแบบ มันจะสูงกว่าตรงนั้นนิดนึงไง
เดวิว ตรงนั้นก็เป็นจุดที่เรา จุดแรกนะครับ เราก็เดินขึ้นมาอีกหน่อยก็จะเจอ กระท่อมหลังน้อย วิวอลังการโคตร ไม่รู้จะถ่ายยังไงมันสวยเหมือนที่ตาเห็น อีกนานเลยนั่นน่ะ
ได้โคตรสูง
แล้วมันแตะเขาที่ว่าสวย ตรงกลางนี่เลยใช่ไหม นำเลยนำเลย เจสวัสดีเช้าวันที่ แปด ของทริปแล้วครับภูเขาข้างหลัง และความง่วงนอนนี้ ตอนนี้ประมาณตีห้าสิบนาทีนะครับ เรากำลังจะไป ขึ้นวิว ผาแดงกันนะครับ ก็วิวผาแดงเนี่ยเป็นเหมือน เป้าหมายหลักของเราในทริปนี้นะครับ เป็นที่ที่เราเห็นรูปเราอยากมามากนะครับ แล้วก็เลยเกิดทริปนี้ขึ้นนะครับ ก็ สภาพตอนนี้คือใช้ร่างกายหนักมากเลยง่วงนอนจัง <laughs> ไป เดี๋ยวเดินขึ้น ผาแดงกันครับเพื่อนๆ ลุย ตอนนี้ก็ เดินมาได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ หมอกเต็มภูเขาเลย เหนื่อยมาก เหมือนที่เดินมาเมื่อกี้เป็นแค่การ warm up เพราะว่าเป็นทางเรียบนะครับ เหมือนจะถึงของจริงแล้วเป็นทางชัน โอเค ลุย ง่วงนอน ตอนนี้ ป้ายก็บอกว่า ถึงครึ่งทางแล้ว เราเดินไปประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะ เกือบเกือบชั่วโมงละไป ถึงแล้ว ขึ้นมาถึงแล้วนะ ก็
กล้อง
ไม่รู้จะบรรยายยังไงถึงความสวยงามของผาแดงบนนี้
กล่องตัวนี้ก็ได้อันเปิดให้เพิ่นแหน่รหัสศูนย์หมด บอสจังไดเปลี่ยนเลย
วิวเมืองหนองเขียว โคตรสวย แบบ ตื่นตีห้าแล้วเดินมาอีกชั่วโมงครึ่งนะ
จะเฮ็ด อันหาได้เหรอบัดนี้
เราเดินมาชั่วโมงครึ่ง คือแบบ
กำลังมา
เอาแรงกับเอา
คือ อันนั้นเนาะ
เวลานอนนี่แลกมา มันเกินคุ้มนะ
เปลี่ยนเอาโซ่งบ่
มันสวยมากเลยอะสวยแบบ
ลบแหงใช่ปะ
สวยแบบไม่รู้จะพูดยังไง เมื่อกี้ก็ นั่งชมวิวอยู่แล้วก็ ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ ไม่ได้มา vlog นะครับ เพราะว่า มันสวยเกินขอดูก่อนนะ <laughs> ตอนนี้ก็เวลา น่าจะแปดโมงแล้วนะ
อัดวิดีโอเลย
ดูดิแดดก็ไม่มี
ที่รอตอนนั้น
มีแต่หมอก เมื่อกี้หมอกเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าเรานั่งดูอยู่นะ เพิ่งมาได้ เพิ่งได้ เพิ่งได้จะ vlog นะ
อัดอัดให้เห็นแต่ครึ่งกลางเลยบ่
สวยมากเลย
เออ อันขึ้นไปอยู่อันสู้นี่
แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งนี่ก็จะเป็นศาลานะ แล้วก็มีวิวภูเขาเหมือนกัน โคตรสวยเลย
พวกเขาน้ำเพื่อนอ่ะ
นึกว่าสองคนเมื่อกี้มากับพี่นะ
อ๋อ มาเจอเมื่อวาน เมื่อวาน เมื่อวานก็มาเจอ มาเจอตอนขึ้นผาชมนา
เนี่ยผมยังไม่ได้ไปเลยนะชมนางว่าจะไปพรุ่งนี้
อืม อันนี้เหนื่อยกว่าเยอะ <laughs> เหนื่อยกว่าแต่สวยกว่าเยอะนะ
อันนี้เหนื่อยกว่า
<laughs> อันนั้นพี่เดินยี่สิบนาทีเองมั้ง
ตรงนั้น สวยไหมที่พี่ไปสวย
สวยสวยสวยคนละมุมกัน
อ่า
มันจะเห็นเมืองใกล้กว่า
อ่า ถ้าพี่มาตอนหน้าหนาวนะโหเป็นทะเลหมอกเลยเนี่ย
จริงเหรอ
อ่า
สวยมาก สวยจนไม่อยากลงเลยก็พี่พี่มาถึงตอน เจ็ดโมงสิบห้าสิบเจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงครึ่ง
พี่ขึ้นตอนกี่โมง
ตีห้าสิบห้า ถึงเจ็ดเจ็ดโมงนิดๆก็ประมาณเกือบสองชั่วโมง
อ๋อ ตื่นเช้าเลยนะ
ใช่ใช่ แต่อันเนี่ยพี่ว่าเดิน เดินอ่ะไม่เหนื่อยมากนะเพราะทางมันตรงเยอะ
โอ้ มันขึ้นเนิน
มันมันขึ้นเนินน้อยนะ เหมือนที่พี่ไปวังเวียงอ่ะที่ไปผาเงินอ่ะโหนั่นขึ้นขึ้นขึ้นล้วนชั่วโมงกว่าขึ้นอย่างเดียวเลยนะ
เหรอ
ไม่มีทางเรียบแบบที่นี่นะ
อืม
เอออันนั้นเหนื่อยกว่าเยอะเลยพี่ว่านั่นเหนื่อยกว่า
ยังไม่ได้ไปนะวังเวียงผมก็ยังไม่ได้ไป
<laughs> เออ
มาได้สองสามวันแล้วแต่
อ๋ออยู่ที่นี่เหรอ
อ่า
อ๋อ
แต่ไม่ได้ขึ้นไง
พี่มาจริงอยากอยู่หลายวัน
นึกว่าจะขึ้นแล้วเมานี่มา
<laughs>
ก็มากินเมื่อคืนนี้ก็กินนะ
เออเหมือนจะไปวังเวียงเลย
จนถึง
จะไปชมวิวแต่ชมวิวไม่เมาตีสองตีสามทุกคืน
ตีหนึ่งมั้งเมื่อคืนน่ะ
<laughs> อืม
กินโอ้เมาเฮ้ยตื่นจะไปได้ไหม เพื่อนบอก
ได้นอนหรือยัง
เออไปยังไงก็ไปวันนี้แหละมาแล้ว พอเดินขึ้นมา หายเมาเลย
<laughs> นี่น้องชื่ออะไรนะ
ชื่อดวง
ดวง
ชื่อเล่นอ้าย
อ้าย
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 แต่ก็เป็นภาษาไทยเป็นพี่เออ
เป็นพี่อยู่แล้วใช่ไหมอ๋ออ้ายนี่ไม่ไม่ได้ภาษาลาวใช่ไหม
ใช่ภาษาลาวเป็นอ้าย
อ๋ออ้ายอ๋อ
เป็นชื่อ ถูกไหมเอออ้าย
เป็นชื่ออ้ายเลยที่แปลว่าพี่อยู่แล้วในภาษาไทยแต่ว่าภาษาลาวนี้คำว่าอ้ายไม่ใช่แปลว่าพี่
อ้าย
แล้วแปลว่าพี่ด้วย
เป็นเป็นแต่ว่าชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเอ้ยอ้ายมานี่
เป็นเรียกเรียกคนอื่นว่างั้นเถอะใช่ไหม
นะ ได้
อ่าอ่า
แล้วเมื่อไหร่พี่จะกลับประเทศไทย
วันที่หนึ่ง
วันที่เท่าไหร่
พรุ่งนี้ก็พี่กลับกลับเวียงจันทน์แล้วก็นั่งขับรถกลับขับรถกลับเอ้ยกลับวังเวียงแล้วก็ขับรถกลับเวียงจันทน์
นี่ยี่สิบเก้า
แล้วก็ใช่ ตอนแรกตอนแรกก่อนจะมากลัวน้ำกลัวไม่มีน้ำมันเติมรถมากเลย
โอ้น้ำมันแพงมากที่ลาว
<laughs> ใช่ไม่ไอแพงไม่กลัวกลัวไม่มีเพราะว่าตอนที่พี่ดูข่าวก่อนจะมานะไอช่วงช่วงต้นเดือนอ่ะ
ตต ตอนนี้มีหมดแล้ว
อ่าตอนตอนนี้มีแล้วแต่แค่แพงเฉยๆแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะไม่มีเว้ยแล้วแบบเฮ้ยมาขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวจะมีไหมวะอะไรเงี้ย <laughs> สรุป
เอาพี่ขับมอเตอร์ไซค์มาเหรอ
พี่ขับพี่ขับมาถึงแค่วังเวียง
อ๋อ
จากเวียงจันทน์อ่ะนะ หกชั่วโมงใช่ไหมประมาณ จากวังเวียงมาหลวงพระบาง
ขับมอเตอร์ไซค์
อ่า
น่าใช่
<laughs>
ถ้าขับเร็วก็ประมาณ
มันจะขับเร็วได้ไงวะ
สี่
เราใช้เวลาชมวิวไปเรื่อยๆ จนประมาณ เก้าโมงกว่าๆนะครับ เราก็ตัดสินใจเดินลงมา แล้วก็อยากแนะนำคนที่มาเที่ยวหลวงพระบาง หรือว่ามาเที่ยวลาวนะครับ อยากให้แวะมาหนองเขียวสักครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ขึ้นมาจุดชมวิวผาแดง มันสวยมากจริงๆนะ เราไม่รู้จะถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอยังไงให้มันสวยเหมือนที่ตาเห็นนะ แต่ว่าการเดินประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆแลกกับวิวที่ได้เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรจะคุ้มค่าเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้มาเห็นกับตาตัวเองนะ ตอนหน้าเนี่ยเป็นตอนสุดท้ายของการเดินทางมาเที่ยวลาวในครั้งนี้แล้วนะครับ แล้วว่าเราอิ่มกับวิวสวยๆ แล้วก็สถานที่เจ๋งๆเนี่ยมามากพอแล้ว ในตอนจบก็คงไม่มีอะไรจะดีไปกว่า การจะกลับไปอยู่กับพี่กับน้องที่รู้จักระหว่างทางนะ แต่เมื่อได้พบก็คงต้องมีจากแล้วก็บอกลากันเป็นเรื่องธรรมดา ยังไงก็ฝากตอนสุดท้ายไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากช่อง BANK's Journey ฝากกด Subscribe กันหน่อยนะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคน ทริปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เย้
ไป เดี๋ยวเล่าให้ฟังที่บ้าน
เนาะยกทางนี้ก็
อย่าหาทำตามนะครับ สิบวันนี่ เอาจริงแล้วแป๊บเดียวนะ